ชั่งกิโล
112 บาท
แต่ก่อนครั้งแรก112 บาทเอง
ต่อมาก็ลงมา
อ่า
จนมาหลังๆนี่
ข้างหลังเราลงมา 90 กว่าแค่นั้นเอง
90 กว่าแล้วก็ปิดตลาดเลย
ครับ ปิดรุ่นโควิดอะครับ
มันไม่เปิดเลยเหรอ
ไม่เปิดหรอกมันนี่เดี๋ยวนี้มันก็เอาทางนู้นเอง
เอางัวทางไหน
เอาทางของเวียดนาม
จีนนะ
มันลักลอบเอา
จีนเอางัวเวียดนามทุกวันนี้ไม่เอางัวไทย
อืม ไม่ มันเอางัว พวกเวียดนามเอางัวจากบ้านเราไป มันก็ไม่ต้องผ่านไทย
เออ
มันเอาใกล้หน่อยอะเอาเวียดนามอะค่าจ่ายน้อยครับ
เออ ค่าใช้จ่ายโอ้ผมรู้แล้ว ไอ้ที่เวียดนามมาซื้อเยอะๆเนี่ย
อืม
ก็เอาไปขายจีนต่อ
จีนขุนมันไปขุนให้พวกจีนนี่แหละ
โอ้
แต่มันก็ลักลอบ พวกนี้
แต่ลักษณะลักลอบไม่ต้องผ่านด่านคือเหมือนประเทศไทยใช่ไหมแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ประเทศไทยต้องผ่านด่านต้องเสียนู่นเสียนี่
ผ่านผ่านผ่าน ใช่ใช่ใช่
ข้ามเรือไปอีกใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าทางเวียดนามเนี่ยเอาขึ้นรถเข้าไปเลย
มันไปเอาไก่อะนู่นน่ะ
ข้ามลาวเข้าเวียดนามไป
ข้ามลาว
ไปขุนอยู่เวียดนาม
เวียดนาม
แล้วข้ามลักข้ามอีก
ครับ
ไม่เสียภาษี
มันใช้จ่ายน้อย
โอ้รู้แล้วที่ว่าจีนไม่มาเอา
<laughs> ใช้จ่ายน้อย ของไทยเลยอะ
งัวไทยทุกวันนี้ก็เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง
เอาเยอะครับเวียดนามก็เอาไปเยอะนะเอาไป
แล้วก็รู้แล้วว่าทำไม ก็รู้แล้วว่าทำไมคนเวียดนามพ่อค้าเวียดนามถึงได้มาชี้เอาชี้เอาสวัสดีครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับมื้อนี้อยู่ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับพาพี่น้องชาวงัวนะครับมาเบิ่ง
สำโรง โขทัย
พี่น้องทั้งจังหวัดสุโขทัยเลี้ยงงัวนะครับ โดยเฉพาะมื้อนี้นะครับมีโอกาสได้เดินทางมาทั้งอำเภอศรีสำโรงเห็นคอกงัวเพิ่นหลายหลายหลายคอกเลยนะครับมีแต่คอกใหญ่ๆนะครับเห็นปุ๊บนะครับเลี้ยวรถปั๊บนะครับก็เจอกับเจ้าของพอดีเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
ประพันธ์นาดีครับ
ชื่อนายประพันธ์
ครับ
อยู่บ้านอะไร บ้านเนี่ย
คนบ้านนาครับต้อง
บ้านนา
ครับครับ
นี่บ้านนาใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
บ้านนาอำเภอ
ศรีสำโรงครับ
ศรีสำโรงจังหวัด
โขทัยครับ
สุโขทัยเนาะ
ครับผม
โอ้ พ่ออายุหลายปันไดละ อายุเท่าไหร่ละ
อายุ 63ครับ
63 ปีโอ้ยังไม่แก่ยังแข็งแรงดีอยู่นี่นะครับผมเห็นงัวเยอะๆนี่ก็เลยแวะเลี้ยวรถเข้ามาเห็นคอกงัวด้วยนั่นแหละนะครับ
ครับครับ
เลี้ยงงัวอะไรล่ะเนี่ย งัวเนี่ยที่เลี้ยงเนี่ยเป็นงัวอะไร
งอบะมันครับบะมันครับ
บรามันเหรอ
ครับครับบะมันครับ
เป็นบรามันลูกผสม
ครับผม
โอ้แล้วไอ้ดำๆนี่ก็บรามันเหมือนกันเหรอเนี่ย
นั่นไม่ใช่อะครับนั่นแบงกานะครับไฟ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 
แบงกัสโอ้ครับ นี่ก็เป็นแบงกัสเนาะ
เอาข้ามไปเลยได้ครับ
นะครับนี่แบงกัสนะครับ
ครับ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 
บรามันก็มีนะครับลูกผสมนี่นะครับ
ลูกผสมครับ
มีกี่ตัวแล้วเลี้ยงไว้เนี่ย
27นะครับ
27 ตัว
ครับผม
โอ้โห เยอะแยะมากมาย เลี้ยงไว้เอาไปขายไหนแล้วเนี่ย
ตามตลาดนะครับ
เอาตามตลาด
เอาลูกไปขายครับ
อ๋อ เลี้ยงนี่ เลี้ยงเอาลูก
ครับ
ไปขาย
เลี้ยงลูกก็ 2 ปีครับ จะได้ขาย
เอาตัวเมียหรือตัวผู้ไปขาย
ตัวเมียจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไป
อ๋อ เลี้ยงนี่ เลี้ยงเอาลูก ถ้าเป็น
ตัวผู้
ตัวผู้จะขุน
ไม่ขุนแล้วครับ เอาไปขาย
ก็คือเลี้ยงให้มันได้ 2 ปี
2 ปี 2 ปี
แล้วค่อยขาย
ครับผม
ก็เหมือนคล้ายๆ ขุนน่ะแหละเนาะ เราก็เลี้ยงมันไปให้มันครบ 2 ปี
ครับผม
แต่ถ้าเป็นตัวเมียนี่ก็เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเลี้ยงขังโรงอย่างนี้เลยเหรอ หรือเลี้ยงปล่อยทุ่งปล่อย
ไม่ปล่อย ก็อยู่นี่เองครับ
เลี้ยงอยู่ในบริเวณนี้เลย
ครับ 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 ครับ
ก็ที่ตั้งเยอะแยะมากมาย ทำไมไม่ปล่อย
ของเขาทำนาทั้งปีครับ
ของเขาทำนาทั้งปี
ครับผม
สุโขทัยบ้านเรานี่ทำนาปีละกี่รอบเนี่ย
จะเป็นส่วนมากจะเป็นสองรอบอะครับ
สองรอบใช่ไหม
ครับ
ที่เห็นนี่เป็นนา นาปีหรือยังนี่
นาปีแล้วครับ
นาปีแล้วใช่ไหม
รอบนี้นาปีครับ
โอ้ รอบนี้นาปีแต่ว่าทั้งศรีนคร
ครับ
ทั้งคลองมะพร้าว ทั้งไอ้พิชัยอะ กำลังจะเกี่ยวก็มีได้ตอนเนี้ย
อ๋อ เขาจะได้สามหนแต่มั้งครับ
เออ สามหน แล้วเสร็จรอบนี้ เขาถึงจะทำนาปีใช่ไหม
อ๋อ
แบบเนี้ยเนาะ
ใช่ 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 นี่นาปีครับ
อันนี้นาปีแล้วเนาะโอ้
ครับ
นาปีก็แสดงว่าแถวนี้ทำอยู่สองรอบเนาะ ปีหนึ่งเนาะ
สองรอบครับ สองรอบ
แต่แถวคลองพลับ ศรีนคร
ทางนู้นมันน้ำชลประทานนะครับ
เออ ใช่ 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 น้ำสูบ
ครับ ทางนี้มันไม่ค่อยมีเนี่ย น้ำไม่ค่อยมีน้ำ
ไอ้นี่นาเขา เราก็เลยปล่อยลงไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ เขาทับนาครับ
โอ้ แล้วเลี้ยงปล่อยเลี้ยงขังอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วเนี่ย เลี้ยงมาเนี่ย
โอ้โห แต่ก็ผมออกโรงเรียนนะครับ
โอ้
<laughs>
ตั้งแต่ออกโรงเรียน
พ.ศ. 2525 แล้วอะ
ตั้งแต่ปี 25
ครับผม
ปี 25 โอ้โห นี่ปีเท่าไหร่แล้วล่ะ 42 ปีแล้วเนาะ เลี้ยงงัวมาเนาะ โอ้ รู้จักความก็เลี้ยงงัวเลย
ครับ
พ่อแม่พาเลี้ยง
ครับ
อย่างนี้เราซื้อมาหรือว่าเป็นงัวตั้งแต่ติดคอก
งัวลูกฝูงครับ
ลูกฝูงมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว
ครับ ลูกฝูงครับ
แล้วเราเอาพ่อมันจากไหนมาพัฒนาพันธุ์ผสมไปเรื่อยเนี่ย
พ่อเป็น ส่วนมากจะเป็นเอามาจากทางอีสานนะครับ
ทางอีสานหมายความว่า
ครับแดงๆ งัวแดง งัวแดง
งัวแดง
ครับผม
เราเอามาคุมฝูงใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วมีไหมตอนนี้ที่คุมฝูงอะ
มันยังอายุไม่พอมาก
อ๋อ ตัวนี้ยังไม่มากใช่ไหม
แต่มันทับได้แล้วนะ
เหรอ
ครับ ผม ไอ้ตัวนั้นผมอยู่ใต้ อยู่ให้เขาเลี้ยงอยู่ใต้ตัว
แสดงว่า
นี่ นี่
พ่อพันธุ์ตัวนั้นก็มี พ่อพันธุ์
มีใหญ่ อีกตัว นั่นใหญ่ครับ นั่นใหญ่
โอ้ นี่เอามาจากอีสาน ซื้อมาจากไหนล่ะ นายฮ้อยเอามาเลย คน
ก็เขาเอามาตามขายตลาดเนี่ย โอ้ เขาเอามาจากอีสานเยอะ
คนนายฮ้อยเนาะ คนอีสานเขาเรียกนายฮ้อย อ๋อ เออ ที่เอางัวเอาควายมาขายอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกนายฮ้อยอ่ะ ยังเห็นหนังนายฮ้อยทมิฬใช่ไหม
เออ
เออ นั่นแหละ เขาค้างัวค้าควาย อันนี้เขาเอามาขายตลาดนัด
ใช่
แล้วเราก็เลยซื้อมา
ครับผม
ซื้อมานานหรือยังเนี่ย
ก็ยังไม่พอนานเนี่ยครับ
มันอายุเท่าไหร่แล้วนี่ 2 ปีได้ไหม
ประมาณ 2 ปีเนี่ยครับ
แต่ว่าผสมเป็นแล้ว
ติดแล้วครับ ทับติดแล้วครับ
โอ้ ผสมทับติดแล้ว ผสมเป็นด้วย
แต่ตัวโตผมอยู่โคกกระทือครับ อยู่หลังตรงไร่สมศักดิ์เลย
อ๋อ อีกตัวนึงอยู่นู่น
ใหญ่ๆ นู่น
อยู่ตรง ใหญ่ครับ ตรงเทอไทยฟาร์มนู่นเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ ของท่านสมศักดิ์ เทพสุทิน
ครับผม ครับผม
โอ้ แล้วอย่างนี้ล่ะเนี่ย ลูกตัวเล็กๆ แดงๆ เนี่ย ลูกตัวไหนนี่
ลูกไอ้ตัวอยู่โคกกระทือครับ
โอ้ ตัวนั้นก็สีแดงเหมือนกัน
แดงครับ แดง นั่นใหญ่ นั่นใหญ่
ตัวนี้ใหญ่กว่านี่
ใหญ่ๆ ครับ
แล้วตัวนี้แกซื้อมาเท่าไหร่ล่ะนี่
20,000 นะครับ
20,000
ครับผม
ก็ไม่แพงเนาะ
ไม่พอแพง
งัว 20,000 สมัยเมื่อก่อนได้ไหมนี่ 20,000
โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ <laughs> ก่อนไม่ได้ครับ
โอ้ เมื่อก่อนไม่ได้ใช่ไหมนี่
ใช่ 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 ใช่
เออ 20 กว่าตัวนี่ก็คือเลี้ยงเอาฟางเป็นหลักหรือไง หรือมีหญ้าให้กินด้วย
มีหญ้ามั่งครับ นี่จะไปเอาหญ้ากันนึงนะ
ไปเอาที่ไหนละหญ้า
หญ้าตางนาครับ
ไปตัดเอาใช่ไหม
ตัดเอา
ตามนา
ครับ อ๋อ ถ้ามันเป็นที่ร้างที่อะไร
โอ้ ที่แถวนี้นะ แถวสุโขทัย แถวพิษณุโลกเนี่ย ผมเห็นนะ หญ้าขนเยอะๆ
เยอะๆ ครับ
เราไปตัดเอาแบบนั้นเลยใช่ไหม ที่มันขึ้น
ใช่ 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 ใช่
ไม่ต้องปลูกเอง ไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องครับ
วันหนึ่งใช้
หญ้าปลูกนั่นเอาไว้ให้งัวชน งัวชน งัวชนมีหลาย
ผมเห็นงัวเขาแหลมๆ อยู่แถวข้างทาง
นั่นแหละครับผม
งัวชนใช่ไหม
ครับ นี่ นี่ ผม
แต่เขาเลี้ยงไม่เยอะนะ เลี้ยงตัวสองตัวนี่ นี่ตรงนี้
มีห้าครับ เนี่ย ผมห้าตัว
ห้าตัว
ครับ
เลี้ยงงัวชนด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม
อุ้ย อยากเห็นนะทีนี้นะ
อ๋อ ต้องตอนเย็นๆ
เอาไปชนหรือเปล่า หรือเลี้ยงขาย
ชน ชน
อ๋อ ชนอยู่ใช่ไหม
มีสนามครับ สนามของสมศักดิ์อะครับ
อ๋อ
สนามใหญ่
สนามท่านสมศักดิ์เนี่ยเนาะ สนามใหญ่ ไกลจากนี่ไหมล่ะ
ก็ 20 กว่าโลเนี่ยครับ
โอ้
ไปชน ตีเล่นเนี่ยครับนะ
งัวชนก็เลี้ยง
คนเลี้ยงครับ
งัว
บราห์มัน
บราห์มันผสมก็เลี้ยง
เลี้ยงครับ
แล้วยังมีอาชีพซื้องัวซื้อควายไปขายอีก
ครับผม
ไปตลาดนัด
ครับ เอาไปไม่มากอะครับนะ ไปห้าตัวหกตัว
เราไปซื้อเขา
ซื้อเขาครับ
แล้วทำไมไม่เอาของเราไปขายมั่งล่ะ อยู่นู่นก็มีนะ อยู่ในคอกก็มีเนี่ย
เดี๋ยวหมดคอก
เดี๋ยวหมดก่อน
เดี๋ยวหมดคอก
เดี๋ยวหมดคอกก่อน ก็เลยเลี้ยงเอาแบบนี้ใช่ไหม ครับ เลี้ยงเอาลูกมัน
ครับ
ถ้าเป็นตัวผู้เราก็เลี้ยงให้มันได้ 2 ปีแล้วค่อยขนไปขาย
ครับผม
ขนขายเอง ถ้าเป็นตัวเมีย
ก็เอาไป
เราก็เลี้ยงไปเป็นพ่อ เป็นแม่พันธุ์ต่อไป
ใช่ ใช่ครับ
เออ แล้วจากนั้นก็เราก็ยังไปซื้องัว ซื้อควายชาวบ้านไปขายตลาดนัดอีก
ใช่ครับ
เป็นอาชีพหลักเลยไหม
อาชีพครับ
นาทำไหมเนี่ย
แฟนผมทำครับ
นาให้แฟนทำเลย
ครับ
เราขายงัวขายควายอย่างเดียว
ครับ
โอ้ แล้วเนี่ยให้สงสัยเหลือเกินเนี่ย แกเลี้ยงงัวอยู่ 20 กว่าตัวเนี่ย คอกงัวแกคือเยอะแยะมากมายแท้เดี๋ยวนี้นะ
แต่ก่อนขุนครับ
แต่ก่อนขุน
ครับ ก่อนขุน งัวตอน งัวเปียวให้จีนนะครับ
งัวตอน งัวเปียว
มา งัวบังกลาเทศ
งัวบังคลาเทศ
ครับ
มันมาจากไหน
มาผ่านมาพม่า มาฝั่งลาว มาจากแม่สอดอะครับ
โอ้
เยอะ มาแม่สะเรียง แม่ฮ่องสอนนั่นมั่ง
งัวบังคลาเทศก็ผ่าน ใหญ่ ใหญ่จริง ผมเห็นในคลิปอะเนาะ เขาเลี้ยงแบบเอารำกับน้ำผสมให้มันกินใช่ไหม
นั่นแหละครับ
โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ นะ
ใหญ่ อาหารนะครับ นี่มาเลี้ยงอาหาร 2 เดือนกว่าครับ 2 เดือนครึ่งอะไรนี่ก็ต้องจับแล้ว
แต่เรารู้เลยใช่ไหมว่าเป็นงัวบังคลาเทศผ่านพม่ามา
ใช่ ใช่ครับ
ทางแม่สอด
ครับ
แล้วเราก็เขาเอามาขายว่างั้นเถอะ
ครับ มันมาทีหลายร้อยอะครับ
มันผอมไหม
ผอมครับ มาถึงบ้านเราผอม
มาถึงบ้านเราผอม แล้วก็เราก็ซื้อมา
มาขุน
ขุน
อ้วน อ้วนครับ
มาขุนขาย
ครับ
ขุนอยู่ประมาณกี่เดือน
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่า
ครับ
โอ้ ขุนอยู่ 2 เดือนกว่า ส่งไหนน่ะ
ที่ก่อนจีนนะครับ
ส่งจีน
ครับ จีนมันมาซื้อครับ ก่อนนั้น
ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ 3 ปีกว่า
ประมาณ 3 ปีกว่า ช่วงที่จีนเปิดตลาด
ที่ปิดพวกโควิดอะไรยังเลยครับ
โอ้ ตั้งแต่
มันปิดแดนเลยครับ
ติดโควิดมานี่มันยังเลยใช่ไหม
ยัง ยัง
มันไม่เอาอีกเลยใช่ไหมที่นี่นะ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วเราก็เลิกขุนตั้งแต่นั้นมาเลย
ครับ ก่อนราคาดีครับ ก่อนขุนราคาดี ได้ดี
ส่งจีน ส่งให้พวกพ่อค้าที่เอาไปจีนราคาดี
ชั่งครับ ชั่งอย่างเดียว
ชั่งอย่างเดียว
ชั่งเดียว
ไม่เกี่ยว ไม่ต้องมาดู
ไม่ ไม่ตี
เอาขึ้นรถได้ก็ชั่งน้ำหนักเอาเลย
ชั่งเลยครับ
มันกิโลละเท่าไหร่ละ
112 บาทครับ
กิโลละ 112 บาท
แต่ก่อนนะ มาที่หลังๆ นี่มันเหลือไม่ถึง 100 เลย ก็โรคโควิดเขาปิดแดนก็เลยไม่ได้ขุนกันเลย
โอ้ หลังจากที่จีนปิดตลาดเราก็ไม่ได้ขุนเลย เราก็ทิ้งคอกร้างแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
แต่จริงๆ งัวเราเนี่ยก็อาศัยอยู่คอกนี้คอกเดียวเนี่ย
คอกเดียวครับ
คอกเดียวนี่
นี่เป็นคอกเก็บครับ ตอนซื้อมาเก็บ เก็บ ตอนไปซื้อชาวบ้านที่จะไปขายก็เก็บมาไว้ก่อน
โอ้ หมายความว่าเราไปซื้อชาวบ้านมา
ครับ
เราก็มาเก็บใส่คอกนี้ไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วนานไหมเราไปขายอะ
วันเดียวครับ
วันเดียว โอ้ เอามาพักให้มันนอนคืนนึง
ครับ
<laughs>
คืนนึง
ให้พักคืนนึงเราก็เอาไปตลาดเนาะ
ครับผม
ตลาดไหนล่ะแถวเนี้ย
ดอนโกเนี่ยครับ
ดอนโกสิ
ครับ
ดอนโกสุโขทัย
ครับผม
บ้านไร่เนาะ ดอนโกเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ แต่ว่าผมยังติดใจไอ้งัวที่ส่งไปขายให้พ่อค้าส่งไปจีนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เราขุนทีกี่ตัว
เยอะครับ ขุนเจ้าจ๋าหลาย
เฉพาะ
เป็นร้อย 200 ก็มีครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ขุนอาหารสำเร็จหรืออาหารอะไร
อาหารสำเร็จครับ
ลุยอาหารสำเร็จอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ ครับ
ขุนอยู่ประมาณสัก 2 เดือน
2 เดือนกว่าครับ
ขึ้นรถชั่งกิโล
ชั่งกิโล
112 บาท
แต่ก่อนครั้งแรก 112 บาทเอง
ต่อมาก็ลงมา จนมาหลังๆ นี่
90 กว่าแค่นั้นเอง
90 กว่าแล้วก็ปิดตลาดเลย
ครับ ปิด รุ่นโควิดอะครับ
มันไม่เปิดเลยเหรอ
ไม่เปิดหรอก มันนี่ เดี๋ยวนี้มันก็เอาทางนู้นเอง
เอางัวทางไหน
ของเวียดนาม
จีนนะ
มันลักลอบเอา
จีนเอางัวเวียดนามทุกวันนี้ ไม่เอางัวไทย
ไม่ มันเอางัว พวกเวียดนามเอางัวบ้านเราไป มันก็ไม่ต้องผ่านไทย มันเอาใกล้หน่อยอะ เอาเวียดนาม ค่าใช้จ่ายน้อยครับ
ค่าใช้จ่าย โอ้ ผมรู้แล้ว ไอ้ที่เวียดนามมาซื้อเยอะๆ เนี่ย ก็เอาไปขายจีนต่อ
จีนขุน มันไปขุนให้พวกจีนนี่แหละ
โอ้
แต่มันก็ลักลอบ
แต่ลักษณะลักลอบไม่ต้องผ่านด่านคือเหมือนประเทศไทยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ประเทศไทยต้องผ่านด่าน ต้องเสียนู่นเสียนี่
ใช่ ใช่
ข้ามเรือไปอีกใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าทางเวียดนามเนี่ยเอาขึ้นรถเข้าไปเลย
มันไปเอาไก่อะนู่นน่ะ
ข้ามลาวเข้าเวียดนามไป
ข้ามลาว
ไปขุนอยู่เวียดนาม
เวียดนาม
แล้วลักข้ามอีก
ครับ
ไม่เสียภาษี
มันใช้จ่ายน้อย
โอ้ รู้แล้วที่ว่าจีนไม่มาเอา
ของไทยเลยอะ
งัวไทยทุกวันนี้ก็เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง แล้วก็รู้แล้วว่าทำไม
เวียดนามก็เอาไปเยอะนะ
ก็รู้แล้วว่าทำไมคนเวียดนาม พ่อค้าเวียดนามถึงได้มาชี้เอาชี้เอาเลยอะ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่าชี้เอาเนี่ยลักษณะว่าชี้เอาราคาถูกนะ
ไม่พอแพงครับ ซื้อ
ไม่แพงเหมือนเดิม
แต่มันซื้อเยอะครับ
แต่ซื้อเยอะใช่
เยอะ เยอะ
ชี้เอาเลยล่ะ คือชี้ ชี้ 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 ชี้เอาเลยล่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าราคามันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
นี่คือปัญหาสำคัญของ
แต่มันซื้อของสวยๆ นะครับ
ก็ซื้อสวยสิ
ซื้อของดีๆ อะ
เอาโครงใหญ่
สวยๆ สวยๆ เนาะ
เนี่ยแหละ โอ้ เมื่อก่อนเราจะเลี้ยงงัว งัวตัวผู้ งัวเปียว
งัวเปียว งัวตอนนะครับ
งัวตอน อ๋อ ยิ่งตอนยิ่งโตไว
มันมางั้นเองครับ
มันมาเลยเหรอ
ครับ งัวใหญ่เลย
จากบังคลาเทศใช่ไหม
บังคลาเทศ
โอ้ นี่เราจะรู้เลยใช่ไหมว่าเป็นงัวตอนมาใช่ไหม
ตอนเปียวมันคล้ายกันแล้ว แต่มันมีกระโปก ไม่มีกระโปก
โอ้ โอ้ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า งัวบังคลาเทศ
มันจะย้อยมาถึงนี่เลย ตูดมันนะ
ย้อยลงมาถึงขาเลย
เนี่ยถึงนี่แหละ ตูดงัวนะ แล้วมันจะย้อยมา นี่แต่พอขุนแล้วมันจะย้อยมานี่แหละ
โอ้ ย้อยเป็นพวงเลยอะ
โอ้ ตูดก็นี่เลย เดินแทบไม่ไหวอะครับ
โอ้
ขุนแล้วอะ
รู้แล้ว รู้แล้ว ถ้าไม่มาแวะคุยเนี่ยเสียดายตายเลยนะเนี่ยฉันน่ะ มาแวะคุยถึงรู้ว่าทำไมคนจีนถึงไม่เปิดแดนเอางัวไทยเข้าไป ราคามันจะได้ดีๆ เหมือนเดิมใช่ไหมแล้ว
ครับ
ที่แท้มันไปเอาทางเวียดนาม
เอา
มันไม่ผ่านด่าน นี่ข่าววงในแจ้งมาเลยใช่ไหมเนี่ย รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นแบบนี้ ระบบมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ถ้าเอาจากไทยเนี่ยมันต้องเสีย
โอ้ หลาย หลาย
มากักโรคอยู่ใช่ไหม กว่าจะเสียค่านู่นค่านี่ ผ่านด่าน
ไปเชียงราย ไปลาว ตอนนั้นลงเรือไปจีนมันหลายทอดไง
มันหลายทอดใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ให้พ่อค้าเวียดนามมาขนอยู่อีสาน
ใช่ ใช่
ไปอย่างเดียวเลย ไปขุนเอาแล้ว วิธีส่งข้ามแดนมันก็ไม่ยากเหมือนไทยใช่ไหมที่นี่น่ะ ค่าใช้จ่ายเขาน้อยกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ รู้ละ รู้ละ ต้องขอบคุณมากๆ เลยนะที่ให้ความรู้นี่ นั่นมาอีกแล้วนั่นน่ะ ทำกันยังไงถึงจะเลี้ยงได้แบบงัวบังคลาเทศเขาแล้วของเราเนี่ย <laughs> มันไม่ได้เอาตัวผู้ที่ไม่ได้ตอนมาสักตัว มันไม่ได้เก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ
ไม่ได้ทำพันธุ์เลยครับ
มันตอนมาหมดเลย
มันบางครั้งก็มีงัวเปียวมั่งครับ บางที่ไม่ตอนมี ตอนมี
โอ้
แล้วก็ใครจะเอามาขุนยังไงแค่นั้นเอง
แล้วไอ้ตัวตอน ไอ้ตัวไม่ตอนนี่มันเอามาทำพันธุ์ได้ไหมแล้ว
มันก็ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ ได้
มันใหญ่ไหม
ใหญ่ๆ ครับ
ใหญ่เท่ากับงัวตอนเลย
ใหญ่กว่าตัวเมียนี่ครับ
โอ้โห
ใหญ่กว่าตัวขาวนี่
ใหญ่กว่านี่
500 กว่าครับ ส่วนมากจะเป็น 500 กว่า 600 นู่นน่ะ
โอ้ งัวตัวผู้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลาเราไปซื้อมาขุนเนี่ย น้ำหนักมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ 300 กว่า 400 คงไม่เกินหรอก
ไม่เกิน 400 เราทำน้ำหนักได้เท่าไหร่ละตอนเลี้ยง 2 เดือน
ก็ 500 กว่านี่
500 กว่า
แต่อาหารนะครับ อาหารมันแพงด้วย มันก็เหลือมั่งเลย ก็เหลือ
เอาสมมุติว่าขุน เคยขุนสุดพร้อมกันนี่กี่ตัว
แม่ผม 100 กว่าครับ
100 กว่านี่กำไรขายรอบเดียวเลยไหม หรือไปทยอยขาย
มาพวกจีนมันซื้อทีเดียวเลย
100 กว่านี่เอาทีเดียวเลย
ทีเดียว
กำไรได้ไหม อยู่ 2 ล้านได้ไหมกำไร
ไม่ถึงครับ <laughs> ไม่ถึงครับ อาหารมันแพงครับ
อาหารมันแพงใช่ไหม
แพงจริง
โอ้ ฉันรู้แล้วว่าทำไมจีนมันถึงไม่ข้าม ไม่เอางัวไทยเหมือนเดิม ขั้นตอนการเอาข้ามมันยาก ค่าใช้จ่ายมันมากกว่าเอาทางเวียดนามเนาะ
เวียดนาม
นี่ก็จากปากของคนที่เคยซื้อเคยขาย เคยทำงัวส่งจีน เมื่อก่อนนี่ทั้งงัวทั้งควายใช่ไหม
เยอะครับ แถวเนี้ย เยอะครับ
ทำงัวลงทุนทำคอกกัน
บ้านนมบ้านเดียวนี่จะเป็นพันนะครับ ที่มันขุนอะ
เหรอ ขุนส่งจีนเนี่ย
คนเดียวครับ
โอ้
มันเยอะครับ ก่อนเยอะจริง ช่วงนี้มันไม่มีใครค่อยขุนเลย น้อยคน
มันเอาไปยากเนาะ
เอายาก ยาก ยาก
ขุน ถ้าขุนทุกวันเนี่ย ถ้าเอาไปตลาด
เวลานี้พวกเวียดนามก็มันมาซื้อกวาดหมดแล้วเวลาเนี้ย
ซื้อกวาดมันก็ไม่ได้ราคาสิ
ซื้อ โอ้โห ซื้อ
เอาถามเนี่ย ถ้าขุนแล้วเอาไปขายให้เวียดนามเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอา เวลานี้ไม่เอางัวขุนเวียดนามอะ
เขาไม่เอางัวขุนเขาเอางัวโครง
ไม่เอา งัว
ตัวละ 10,000 กว่าบาทเนี่ย
แม่มันใหญ่โตเอง
10,000 กว่า 20,000 นี่มันเอา
เล็กโตอะไรเงี้ย
โอ้ แล้วแต่ขนาดมัน
แล้วแต่
เอา ขนาด แต่ว่ามันจะไม่เอางัวขุนเลย มันจะไปขุนเอง
มันจะ
เอางัวโครงอย่างเดียว
งัวโครง
โอ้ แต่ว่าซื้อทุกขนาดว่างั้นเถอะ
เอาที่สวยๆ พวกนี้
เอาสวยๆ ใช่ไหม ครับ แล้วมันไม่ได้ชั่งน้ำหนักอะเนาะ
ไม่ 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 ไม่
เวียดนามมันชี้เอากะเอาอะ
ชี้เอา
โอ้ พี่น้องฮู้แล้ว บัดนี้เป็นหยังจีนคือบ่มาเอางัวไทยพี่น้องนะครับ เพราะว่าเอาจากเวียดนาม ไอ้ที่เวียดนามมาเอาหลายๆ ขนไปเนี่ย ก็คือเอาไปส่งจีน เอาไปขุนส่งจีนนะครับพี่น้อง คันบ่แวะมานี่ก็คือสิบ่ฮู้เลยนะครับ นี่ก็เป็นงัวพื้นบ้านผสมบราหมันนะครับ คงไม่ใช่บราหมัน 100 เนาะนี่เนาะ
ครับ ไม่ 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 100 ครับ
เนี่ย ถ้าออกลูกมามันก็อย่างนี้
นี่งัวชนนะครับ
ไหน
นี่งัวชนครับ
นี่งัวชนเหรอ
แม่งัวชนครับ เนี่ย
โอ้ นี่แม่งัวชนใช่ไหมนี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าว
ไม่ใช่บราหมันครับ เนี่ยไม่ใช่บราหมัน
อันนี้ไม่ใช่บราหมัน
ครับผม
ไอ้หัวยาว หางไอ้ยาวๆ นะ เขายาวๆ ก็งัวชน
เนี่ย
ตัวนี้ นี่ นี่ นี่
นี่แหละ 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 ไอ้พวกแดงๆ นี่แหละ นี่แหละ นี่ทั้ง
นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ใช่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ นี่งัวชนที่มันเดินมาจาก ผมก็ถึงว่า
แม่พันธุ์ แม่พันธุ์
โอ้ แม่พันธุ์
ครับผม
เออ
ลูกมันต้องเย็นๆ นะครับ ลูกมันนะ
เหรอ
ที่กำลังชนได้
อยู่ไหนอะ
ก็มัดไว้ตามนู่นน่ะ
อ๋อ ต้อง เดี๋ยวจะเอามานี่ใช่ไหม
ตอนเย็นๆ นู่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวก็เอามานี่
เย็นๆ ของสมศักดิ์ สมศักดิ์หลาย ของสมศักดิ์เป็นร้อย
โอ้ นี่เหรอ นี่เหรอ แล้วงัวชนมันรูปร่างเป็นแบบนี้เหรอ
ครับ ครับ
มันจะไปสู้เขาได้ไหม ก็ลองกันเลย
มันไม่โตครับเมื่อกี้
โอ้ มันยังไม่โต เอางี้ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปทางนู่น แล้วตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆ จะกลับมาคุยเรื่องงัวชน
ครับ
ไม่ไปไหนแล้วมั้งเนาะ
ไม่ไปไหนครับ
เอ้า ถ้างั้นเดี๋ยวผมเข้าไปนู่นสักพักนึง ไปวังใหญ่
นั่นแหละ สมศักดิ์เขาอยู่ตำบลวังใหญ่
โอ้ อยู่ตำบลวังใหญ่
ครับ ในฟาร์มเขาเลย เข้าได้
หาง่ายไหมล่ะ ฟาร์มเขาหาง่ายไหม
ง่าย เข้าไปตรงเลย กองเกวียนนะครับ กองเกวียนแล้วเข้าไป
เอา เดี๋ยวพิมพ์เอาก็ได้ เทิดไทยฟาร์ม
เทิดไทยฟาร์ม
เดี๋ยวพิมพ์หาใน Google เอา
นั่น
เอา คลิปนี้ขอบคุณมากๆ ที่ให้ความรู้
ขอบคุณครับ
ว่าเป็นอะไรจีนถึงไม่มาเอางัวไทยควายไทยตอนเนี้ย
ครับ
ที่แท้ไปเอาอยู่เวียดนาม
เวียดนาม
เวียดนามก็มาเอาอยู่บ้านเรา
บ้านเรา บ้านเรา
เอา มันก็เนาะ มันลดต้นทุนเขาเนาะ
ใช่ ใช่
มันลดต้นทุนเขา เขาก็เอาของถูกไว้ก่อนละ ก็เป็นกำลังใจเด้อ สู้ๆ กันต่อไปเนาะ
ครับผม
ในเมื่อมันได้เป็นอาชีพเราแล้วนะ
ครับผม
เคยขุนมาเป็นร้อยก็ <laughs> เคยขุนเนาะ
ครับผม
เลี้ยงงัวชนก็เลี้ยง
เลี้ยงครับ
เลี้ยงงัวเอาลูก
บราห์มันก็เลี้ยง
บราห์มันก็เลี้ยง
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเย็นๆ กลับมาคุยกันใหม่อีกสักคลิปเนาะ งัวชนเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวมาดูลูกของมัน
เดี๋ยวมาดูลูกของมันเนาะ
ครับ ครับ เย็นๆ หน่อย
นี่แหละพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้มากับบ่เสียเที่ยวนะครับ ได้ทั้งงัวเลี้ยงคอกนะครับ ได้ทั้งงัวชน แต่งัวชนนะอยู่อีกคลิปนึงนะครับ ที่สำคัญนะครับ พ่ออะไรนะ
ประพันธ์ครับ
พ่อพันธ์ พ่อประพันธ์
นาดี
นาดีบอกว่า อยู่ใกล้ๆ มีฟาร์มใหญ่ของท่านสมศักดิ์ เทพสุทิน
ใช่ครับ
เทิดไทยฟาร์ม
ครับ
ในเมื่อมันมาแล้ว ในเมื่อมันจะถึงแล้ว มันก็ต้องไปให้เห็นเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ